ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันเสาร์นี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ส่งจดหมายส่งข้อความผ่านมาทาง เฟซบุ๊ก นะคะ มาให้กำลังใจในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาที่ดิฉันป่วยอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ยังทำงานไหวค่ะ หลังจากจบรายการนี้ก็ต้องเดินทางไปดูแลความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และสำหรับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับความห่วงใยของพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ พี่น้องคะสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือเป็นสัปดาห์มหามงคล ที่เราคนไทยทุกคนจะต้องพร้อมใจกันเป็นหนึ่ง ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ก็ถือเป็นปีแห่งการรวมใจของคนไทยทุกคน ที่รอวันอันเป็นวันพิเศษ และถวายความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ดิฉันจะขอไล่เลียงถึงการจัดงานสำคัญในช่วงสัปดาห์นี้ให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ และรวมถึงกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่รัฐบาลได้จัดขึ้น เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระองค์ท่านค่ะ ก็ขอเริ่มที่งานสัปดาห์ส่งเสริมศาสนาและจริยธรรม เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม ดิฉันได้มอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ เป็นประธานเปิดงานเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงเพื่อการเผยแพร่พระราชกรณียกิจ และพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านศาสนา รวมทั้งการรณรงค์การพัฒนาจิตใจ การปลูกฝัง และการส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรมค่ะ โดยเฉพาะคุณธรรมสี่ประการ ตามพระบรมราโชวาทที่พระราชทานไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ทรงให้ทุกฝ่ายนั้นตระหนักถึงความสำคัญของศาสนาและจริยธรรมค่ะ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคน สังคมและประเทศชาติให้เจริญมั่นคง เพื่อให้สถาบันและองค์กรของทางศาสนานั้นได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติค่ะ สำหรับในงานพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมศาสนาและจริยธรรมในปีนี้นะคะ ก็มีการมอบโล่เกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมศาสนาและจริยธรรมดีเด่นนะคะ โดยปีนี้หน่วยงานที่ได้รับ โล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนทั้งหมด สิบ หน่วยงานค่ะ และปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ก็จึงได้มีการจัดให้มอบโล่เกียรติคุณและเกียรติบัตรให้แก่เด็ก และเยาวชนดีเด่นอีกด้วยนะคะ ทางด้านศาสนาและจริยธรรมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบหก รายค่ะ โดยคัดเลือกจากเด็กและเยาวชนจากสถาบันต่างๆทั่วประเทศค่ะ สำหรับในโอกาสมหามงคลนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะคะ ภายใต้ชื่องานว่า ห้า ธันวารวมพลังคนไทย รวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม ซึ่งดิฉันก็ได้ไปเปิดโครงการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่บริเวณลานพระราชวังดุสิตนะคะ ซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยการทำสาธารณกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนไทยนี่แหละค่ะ ด้วยการระดมการร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการร่วมกันปฏิบัติภารกิจฟื้นฟู อย่างพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในเขตกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ โดยเราได้มีการระดมผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งหมด ยี่สิบห้า จังหวัดจากจังหวัดที่น้ำไม่ท่วมแล้วนะคะ มาช่วยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ กิจกรรมที่ที่จัดขึ้นนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมอาทิเช่น การทำความสะอาด ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์และสิ่งของต่างๆ รวมถึงการบำบัดน้ำเสียเก็บขยะค่ะ เพราะว่าปัญหาช่วงนี้ก็เป็นปัญหาอยู่หลายพื้นที่ค่ะ รวมถึงการพ่นยุงนะคะ การทำโรงครัวก็ยังคงต้องทำเหมือนเดิมค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยค่ะ รวมทั้งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องคนไทยที่จะปรากฏ ต่อสายตาชาวโลก เพื่อให้รับรู้ถึงพลังความรักความสามัคคีความเอื้ออาทรของคนไทยทุกภาคส่วนค่ะ ที่เข้ามาช่วยเหลือกัน รัฐบาลก็อยากเห็นภาพนี้ค่ะ ที่เป็นภาพที่คนไทยทั้งประเทศ พร้อมใจกันทำสาธารณประโยชน์เพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักของคนไทยทุกคนค่ะ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีคุณูปการอันใหญ่หลวง ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนตลอดมาค่ะ ซึ่งงานก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะซึ่งดิฉันก็ได้ไปเปิดงานบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายเลยค่ะรวมถึงจิตอาสาต่างๆมาร่วมงานก็ต้องขอขอบคุณค่ะภาคประชาชนภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมทำงานกับภาครัฐนะคะในการสนับสนุนทั้งรูปแบบของข้าวของและเงินบริจาคด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะดิฉันก็ได้เดินทางไปที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มีโอกาสได้ไปดูงานระบบระบายน้ำของอำเภอหาดใหญ่นะคะซึ่งก็ทางอำเภอหาดใหญ่เองก็ต่อสู้กับอุทกภัยได้สำเร็จมาในอดีตนะคะก็อย่างไรก็ตามก็ได้ใช้ประสบการณ์ต่างๆนี่แหละค่ะในการป้องกันพื้นที่ก็ขอชื่นชมค่ะ และก็เรียนว่าสำหรับพี่น้องชาวใต้นะคะก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาอยู่แต่ก็ยังเป็นที่ไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีพายุอีกหลายลูกก่อนที่จะหมดฤดูกาล ซึ่งรัฐบาลก็จะทำงานอย่างเต็มที่ในการป้องกันภัย และช่วยเหลือหากมีอุทกภัยในภาคใต้ค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะดิฉันก็ได้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินค่ะก็ได้มีโอกาสเป็นประธานนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะซึ่งสำนักงานกพ.ก็เป็นผู้จัดขึ้นทุกปีนะคะในโอกาสอันเป็นมหามงคลในวันนี้ค่ะเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคก็ได้มาร่วมกันแสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งการเป็นข้าราชการที่ดีจะส่งผลให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าและมีความ มั่นคงร่ำรวยและเป็นพื้นฐานสำหรับลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ พี่น้องประชาชนคะฉันขออนุญาตเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะซึ่งรัฐบาลและประชาชนก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะเช่นมีการจัดนิทรรศการการแสดงเฉลิมพระเกียรติแล้วก็การแสดงแสงสีเสียง สื่อผสมก็มีการจัดงานทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืนค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้นะคะเป็นคืนแรกค่ะไปจนถึงวันที่เก้าธันวาคมค่ะภายใต้การจัดงานที่ชื่อ เย็นศิระเพราะพระบริบาลค่ะณบริเวณท้องสนามหลวงนะคะ ขอเรียนเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าในส่วนของงานนี้นะคะก็มีหลายรายการที่น่าสนใจทีเดียวค่ะอย่างเช่นการแสดงบนเวทีนะคะก็จะเป็นการแสดงที่มาจากน้องๆตัวแทนของทุกคนทุกภาคที่จะมาเล่า ให้ฟังว่าในชีวิตของเขานั้นดีขึ้นอย่างไร เนื่องจากพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงการละเล่นของการดนตรีศิลปินนะคะ อย่างเช่นวงอสหรือศิลปินชื่อดังจากทุกค่ายทั่วประเทศที่จะมาแสดงในงานนี้ด้วยนะคะ และสำหรับรอบๆบริเวณงานนะคะ ก็นอกจากจะมีการขายสินค้าโอท็อปต่างๆแล้วก็จะมีการขายสินค้าราคาพิเศษจากโครงการหลวง โครงการพระราชดำริ หรือแม้กระทั่งสินค้าธงฟ้า แล้วก็รวมถึงสินค้าขาดแคลนหรือสินค้าที่จำเป็นเช่นไข่ข้าวสาร หรือสินค้าที่จะต้องใช้ในช่วงของอุทกภัยในในครั้งนี้ด้วยนะคะ รวมถึงมีการจัดนิทรรศการที่จะพูดถึงพระราชกรณียกิจและโครงการในพระราชดำริค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับกับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีซุ้มต่างๆนะคะ ที่จะคอยให้คำช่วยเหลือในเรื่องของการรับเรื่องเยียวยาดูแลช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยนะคะ รวมถึงการให้คำปรึกษาต่างๆ และที่สำคัญก็จะมีศูนย์ในศูนย์บริการนะคะ Fix It Center จากกระทรวงศึกษาธิการ มาตั้งไว้เพื่อที่จะคอยดูแลบริการพี่น้องประชาชนในการที่จะ ดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์ต่างๆด้วยนะคะ และในปีนี้นะคะ สำนักพระราชวังก็มีโครงการพิเศษที่เปิดให้ประชาชนเข้าชม และถ่ายภาพบรรยากาศอันงดงามของพระบรมมหาราชวัง ในช่วงกลางคืนเป็นกรณีพิเศษค่ะ ในระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ สำหรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว จากราชอาณาจักรภูฏาน มาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระราชาธิบดี จิกมี่ เคเซอร์นัมเกลวังชุก ที่ทรงมีพระราชดำริที่จะอัญเชิญพระทันตธาตุมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวค่ะ ก็ถือโอกาสนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลและมาเที่ยวงานบริเวณท้องสนามหลวง ซึ่งเย็นวันนี้ดิฉันก็จะได้ไปเป็นประธานพิธีสมโภชพระเกี้ยวแก้วด้วยนะคะ สำหรับช่วงเช้าของวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีพระราชพิธีสำคัญยิ่งค่ะ คือพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคม ณ มุกเด็จ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เป็นการพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์ คณะองคมนตรี ข้าทูลละอองธุลีพระบาท คณะรัฐมนตรี สมาชิกรัฐสภา คณะทูตานุทูต ข้าราชการตลอดจนพระสงฆ์นิกร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นกองบัญชาการกองทัพไทยก็จะมีการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้วยนะคะ ก็ต่อเนื่องในงานในวันเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เพื่อให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับในช่วงค่ำของวันที่ ห้า ธันวาคม ก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ก็พร้อมกันค่ะ ทั้งในส่วนของภูมิภาคอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นประจำทุกปีค่ะ จากนั้นนะคะ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม รัฐบาลก็จะเป็นเจ้าภาพจัดงานสโมสรสันนิบาต เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามหญ้า หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เฝ้ารอรับเสด็จ ในวันงานพระราชพิธีสำคัญวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ด้วยนะคะ และเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่านในปีมหามงคลนี้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ มาต่อกันที่งานด้านต่างประเทศบ้างนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาดิฉันและคณะ ก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการค่ะ เพื่อเป็นการสานต่อความร่วมมือที่มีอยู่ระหว่างสองประเทศ ให้กระชับสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ สำหรับการเยือนประเทศเวียดนามในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะ ท่านประธานาธิบดีเวียดนาม ท่านเจืองเตินซางค่ะ และมีโอกาสได้หารือข้อราชการร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนาม ท่านเหวียนเดิ้นสูงด้วยนะคะ ซึ่งในการหารือข้อราชการแบบเต็มคณะร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามครั้งนี้นะคะ ก็ในปีนี้ก็ได้มีพูดการพูดคุยกันว่าเป็นโอกาสในการฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับเวียดนามค่ะ ในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กัน ภายใต้ผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นตรงกันค่ะว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะทบทวนสถานะความร่วมมือและยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับการหารือที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือการเชื่อมโยงด้านคมนาคมในภูมิภาค ซึ่งประเทศไทยก็ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมความเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมกับประเทศเพื่อนบ้าน ในอนุภูมิภาคนะคะ และรวมถึงการใช้ประโยชน์จากเส้นทางเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตก นั่นก็คือการเชื่อมโยงระหว่างไทย ลาว และเวียดนาม ที่จะส่งเสริมประโยชน์จากการเชื่อมโยงอย่างเต็มที่ทั้งทางด้านของการค้าและการลงทุนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันก็ได้เชิญประเทศเวียดนามค่ะ เข้าร่วมโครงการ แอคเมด นะคะ หรือที่เรียกว่านำร่องวีซ่าเดียวค่ะ เพื่อเป็นการที่จะทำให้การเดินทางไปมาระหว่างประเทศเวียดนามและไทยนั้นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะ และสำหรับการขยายลู่ทางทางการค้าและการลงทุนระหว่างกันนั้น ดิฉันก็ได้ขอให้ทางรัฐบาลเวียดนามนั้น พิจารณาการขยายลู่ทางการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การก่อสร้าง พลังงานก๊าซธรรมชาติและถ่านหินค่ะ สำหรับความร่วมมือในเรื่องข้าว ก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์และรัฐมนตรีเกษตรมาหารือในเรื่องนี้ร่วมกับทางเวียดนามต่อไปค่ะ เรามาคุยกันในเรื่องของการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ทางกทมบ้างนะคะ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนะคะ ขณะนี้ถนนสายหลักและพื้นที่การค้าต่างๆ ก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติในหลายพื้นที่แล้วนะคะ แต่น้ำที่ท่วมขังในแอ่งหรือพื้นที่ลุ่มต่ำนั้นก็คงต้องใช้มาตรการในระดับพื้นที่ในการระบายน้ำออกหรือสูบน้ำดังเช่น พื้นที่ที่กำลังดำเนินการที่เป็นพื้นที่หลักๆ เช่น หลักหก รังสิต ดอนเมือง แจ้งวัฒนะ และลำลูกกา ซึ่งพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ก็คงจะต้องเร่งระบายน้ำและสูบน้ำออกให้เร็วที่สุดค่ะ ซึ่งทางสปภ.ก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ให้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์และแรงงาน ให้แก่หน่วยงานในท้องถิ่นเพื่อจะที่จะเร่งในการดำเนินงานอีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าในภาพรวมนั้นทุกๆพื้นที่ในฝั่งตะวันออกนั้นก็คงจะแห้งภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ สำหรับแนวคันกั้นน้ำบิ๊กแบ็กนั้น ขณะนี้นะคะ ระดับน้ำหลังแนวบิ๊กแบ็กส่วนใหญ่ก็ได้แห้งลงไปมากแล้วนะคะ ประกอบกับในคลองรังสิตประยูรศักดิ์ก็ได้ต่ำลงกว่าตลิ่งมากนะคะ ก็จะทำให้การบริหารจัดการน้ำ ด้วยเครื่องมือปกติอย่างเช่นประตูระบายน้ำ หรือสถานีสูบน้ำต่างๆนั้น บิ๊กแบ็กก็คงจะไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป เราก็จะได้มีการทยอยให้มีการลื้อออกนะคะ แต่ก็จะมีการหารือกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบค่ะ พื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกนะคะ ขณะนี้ระดับน้ำในคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งปัจจุบันก็เกือบเป็นปกติแล้วค่ะ คือไม่ล้นตลิ่งแล้วนะคะ จึงทำให้ไม่มีน้ำหลากเข้ามาในพื้นที่กทมอีกต่อไปค่ะ ดังนั้นถนนสายหลัก รวมทั้งพื้นที่การค้าที่สำคัญส่วนใหญ่ในฝั่งธนบุรี ก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ยกเว้นบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมากนะคะ อย่างเช่น พื้นที่ย่านพุทธมณฑลสายสี่ พุทธมณฑลสายห้า และย่านอ้อมน้อยเป็นต้น ก็คงต้องใช้เวลา อีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ในการที่จะลดปริมาณน้ำให้ลดลงนะคะ จนถึงระดับที่กระบวนการสูบน้ำหรือระบายน้ำระดับท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะดำเนินการได้ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดของฝั่งธนบุรีก็น่าจะแห้งในภายในเดือนธันวาคมค่ะ สำหรับ ระดับน้ำในจังหวัดปทุมธานีและนนทบุรี นั่นก็คือทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา คลองหลักๆเช่น คลองพระพิมล คลองพญาบันลือก็ยังมีระดับน้ำที่ล้นตลิ่งอยู่ อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถระบายน้ำลงตามธรรมชาติสู่แม่น้ำท่าจีนได้ดีนะคะ และสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าก็คาดว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะลดต่ำลง เนื่องจากอิทธิพลน้ำทะเลที่ลดลงแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะสามารถที่จะเปิดประตูระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้มากขึ้นอีกค่ะ สำหรับการจัดการระบายน้ำที่ท่วมขังในระดับพื้นที่นะคะทางสปภ.ก็ได้ประสานงานกับหน่วยราชการต่างๆ เช่น กรมชลประทานและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รวมถึงการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในจำนวนมากพอควรค่ะ เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆ เช่น บางบัวทอง บางใหญ่เป็นต้นค่ะ ก็คาดว่าจะทำให้พื้นที่ที่เป็นชุมชนส่วนใหญ่ ในจังหวัดปทุมธานีและนนทบุรีฝั่งตะวันตก ของแม่น้ำเจ้าพระยาจะสามารถแห้งได้ก่อนปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตร หรือพื้นที่ที่ลุ่มต่ำมากๆ เท่านั้นก็ยังมีสภาพที่อาจจะต้องมีน้ำท่วมขังมากกว่า สามสิบ วันค่ะ ส่วนทางด้านของการฟื้นฟูความเสียหายในพื้นที่ต่างๆนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งก็มีความคืบหน้าไปมากค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายแพทย์วรรณรัตน์ชาญนุกูลนะคะ ก็ได้รายงานให้ดิฉันทราบว่า การฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมทั้งเจ็ดแห่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีนั้น ขณะนี้ สูบน้ำออกจากนิคมอุตสาหกรรมจนแห้งแล้วจำนวนห้าแห่งค่ะ คงเหลือแต่เพียงนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร และนิคมอุตสาหกรรมนวนครค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำความสะอาดโรงงานและเครื่องจักรเพื่อให้สามารถที่จะกลับมาใช้หรือกลับมาผลิตได้ตามปกติค่ะ ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการสนับสนุนและจัดหาน้ำสะอาดให้แก่โรงงานต่างๆอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องใช้ในการทำความสะอาดโรงงานและเครื่องจักรค่ะ สำหรับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมที่กลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว ก็ได้มีการกลับไปเดินเครื่องผลิตแล้วนะคะ อย่างเช่น นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค ก็ได้กำหนดให้วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันเริ่มของการเดินเครื่องผลิตนะคะ ส่วนที่เขตประกอบการอุตสาหกรรม Factory Land ที่มีโรงงานอยู่ประมาณ เก้าสิบสาม โรงงาน ก็ได้รับรายงานค่ะว่าเริ่มเดินเครื่องได้แล้วประมาณ สี่สิบ กว่าโรงงานค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นั้น ก็ได้รับรายงานว่าฝนได้ตกน้อยลงค่ะ และพื้นที่กลับสู่สภาวะปกติแล้ว อย่างไรก็ตามระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้นะคะ อาจจะต้องระวังมรสุมอีกระลอกหนึ่ง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ระมัดระวังติดตามข่าวสารค่ะ แต่ทั้งนี้ก็เราก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ สำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้น ก็ได้รับรายงานจากท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าทางกองทัพบกโดยแม่ทัพภาคสี่ ก็ได้ทำการสำรวจพื้นที่เสี่ยงต่อดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ อย่างเช่น อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็พบว่าส่งผลกระทบต่อสวนยางพาราบ้าง แต่ก็ยังไม่กระทบกับชุมชนและบ้านเรือนประชาชนค่ะ อย่างไรก็ตาม ทางกองทัพบกก็ได้เตรียมแผนการเข้าช่วยเหลือประชาชนไว้แล้วนะคะ และพร้อมที่จะปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ ดิฉันก็ได้รับรายงานจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าวเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องราคาสินค้า มาตรการการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังน้ำลด สำหรับมาตรการการดูแลราคาสินค้าในช่วงของน้ำท่วมและน้ำลดนั้น ก็ได้มีการตรวจสอบติดตามภาวะราคาสินค้าของผู้ประกอบการและร้านค้าอย่างเข้มงวดค่ะ โดยให้มีการปิดป้ายราคาสินค้าเพื่อให้ประชาชนนั้นทราบก่อนตัดสินใจซื้อ การตรวจสอบมาตรฐานของตราชั่ง การจัดตรวจราคาสินค้าทั่วประเทศ รวมถึงการรับเรื่องร้องเรียนทางสายด่วนนะคะ หมายเลข หนึ่ง ห้าหกเก้า ของกรมการค้าภายในค่ะ โดยหากพบการขายสินค้าที่เกินราคาหรือเอาเปรียบผู้บริโภคก็จะประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อดำเนินคดีทันทีค่ะเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างและก็ซ้ำเติมพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะคะ นอกจากการดูแลสินค้าให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้บริโภคแล้วทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังมีมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนหลังน้ำลดด้วยนะคะเช่นการจัดจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชน และก็ได้รับรับความร่วมมือกับผู้ประกอบการ ในการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นในการฟื้นฟูหลังน้ำลดนะคะเช่นสินค้าวัสดุก่อสร้างยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าและยารักษาโรคเพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาถูกด้วยค่ะซึ่งเราก็จะมีจัดสินค้าต่างๆนี้ที่ท้องสนามหลวงในช่วงวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเช่นกันค่ะ สำหรับการช่วยเหลือในการซ่อมรถยนต์ที่เสียหายจากน้ำท่วมนะคะ ก็ได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ศูนย์บริการของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ สิบเอ็ด รายค่ะ ในการลดราคาค่าบริการและอะไหล่ร้อยละ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสมาคมอู่กลางการประกันภัยนะคะก็ให้สมาชิก ลดอัตราค่าบริการซ่อมและอะไหล่เช่นกันค่ะ รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะก็ได้ให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาต่างๆนั้นเปิดศูนย์ตรวจซ่อมและเช็คนะคะสำหรับเครื่องไฟฟ้ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์โดยไม่คิดค่าบริการค่ะสำหรับที่อยู่อาศัยที่เสียหายนะคะก็ได้ร่วมมือกับทางสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเพื่อเปิดให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการซ่อมแซมและค่าใช้จ่ายรวมถึงการจัดหาเจ้าหน้าที่ให้บริการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยโดยคิดค่าบริการในราคาถูกเป็นพิเศษค่ะ พี่น้องประชาชนคะก็ยังมีข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งนะคะของกระทรวงศึกษาธิการค่ะที่เรียกว่าโครงการครูคืนถิ่นค่ะซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาทั่วประเทศค่ะก็อยากมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะคะก็คือทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายวรวัฒน์เอื้อภิญญากุลก็ได้มีการจัดโครงการครูคืนถิ่นขึ้นเพื่อให้ข้าราชการครูนั้นได้มีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในภูมิลำเนา หรือที่อยู่ของตนเองหรือของคู่สมรส หรือถิ่นที่อยู่ของบิดามารดาเพื่อที่จะเสริมสร้างความอบอุ่นของครอบครัวแต่ที่สำคัญค่ะเพื่อให้ข้าราชการครูได้พัฒนาการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ รวมทั้งเป็นการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนอันเป็นบ้านเกิดหรือถิ่นที่อยู่อีกด้วยค่ะ ค่ะพี่น้องประชาชนคะสำหรับวันนี้ก็ขอเล่าความคืบหน้าในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันขอทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติอย่างเต็มที่ค่ะ และขอถือโอกาสนี้เชิญชวนคนไทยทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่ง น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติในโอกาสปีมหามงคลนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะและพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ